ครับนั่นคือ iRadio นะครับ แล้วก็สามารถฟัง FM ของเราได้นะ 98.5 Click FM เอาไปโชว์ครับที่จุดลงทะเบียน คุณจะได้หน้ากาก 8 แบบครับจาก 4 ดีไซเนอร์ ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะฮะ เพราะฉะนั้นรีบๆเลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วไปที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ
มันไม่เพียงแค่นั้นครับคิวครับ
ครับผม
ต้องบอกเลยครับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านนอกและยังไม่ได้เข้ามาตอนนี้นะครับ คุณอาจจะพลาดจุดสำคัญ เพราะนอกจากคุณจะได้เข้ามาเป็นหนึ่งในคลิกกับเราแล้วนะครับ
ฮะ
คุณลงทะเบียนปั๊บเนี่ยนะครับ รายชื่อของคุณเนี่ยจะถูกเก็บไว้ครับ
ครับ
และจะถูกนำไปแรนดอมเป็นผู้โชคดีครับ ได้รับบัตรโดยสารจากการบินไทยสมายในเส้นทางกรุงเทพมาเก๊านะครับ
โอ้โหย
1รางวัล2ที่ยืนครับผม
สองที่ยืนอันนี้เป็นตั๋วเสริมนะครับ หลังจากที่นั่งเต็มปุ๊บเราก็ยืนตรงกลางจะบ้าเหรอ
และยืนไปมาเก๊า
ไม่ใช่รถทัวร์
เอาล่ะ
เฮ้ย นั่งไปสิคุณ
เอาล่ะ
ไปหมาเก๊านะครับ ก็ให้คุณได้ไปเสี่ยงโชคกันนะครับที่เวนิเชียนนะครับผม
ไอ้บ้านั่นมันเรื่องของเขาไปยุ่งกับเขานะฮะนอกจากนั้นครับเรายังพาเที่ยวในเมืองไทยด้วย
นะฮะ ครับผม
ใครที่ชื่นชอบเที่ยวแบบไทยๆนะครับการบินไทยสมายมอบเส้นทางนะครับตั๋วโดยสารเส้นทางกรุงเทพกระบี่นะครับอีก1รางวัล2ที่นั่งครับ
ใช่แล้วครับวันนี้นี่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะฮะรางวัลของเราเต็มเอียดเลยทีเดียวให้คุณได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันด้วย
ใช่ รายชื่อทั้งหมดครับจะถูกประกาศนะครับในวันที่
ฮะ
21 พฤศจิกายนนี้นะครับตรงวันพฤหัสนะฮะติดตามได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะฮะฟังที่คลื่นของเราก็ได้
ได้เลยนะฮะก็
นะฮะ
98.5 คลิป FM นะครับเดี๋ยวจะมาบอกผู้โชคดีกัน
ถูกต้องรวมถึงแฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับ 985 Click FM ฝากไปกดไลค์ฝากไป follow กันด้วยนะครับตามติดกันด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว นะฮะ
แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการบินไทยสมาย
ใช่แล้วครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะก็คงจะต้องสงสัยอย่างแน่นอน